ครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนเช้า วันพุธที่เจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่าง ทุกท่านทุกคนนะครับ เมื่อคืนก็ทำค้างไว้นะครับผมประมาณ สองสามทุ่มนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับรู้สึกว่าง่วงนอนนะครับว่าจะทำบอร์ดนี้ให้เสร็จ แล้วจะส่งวันนี้นะครับ จะส่งวันนี้นะครับเพราะว่าลูกค้า มาหลายวันแล้วนะครับผม ตามคิวงานหน่อยนะครับช่วงนี้ก็มีงานเรื่อยๆนะครับตามคิว ก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้ส่งมา <laughs> ก็หลายวันเหมือนกันนะครับก็ตามคิวเหมือนกัน <laughs> เหมือนเดิม แต่ว่า วงจรของ เอ็ม เทค ส่งมาทั้งเครื่องนะครับมาทั้งเครื่อง มาให้ช่างกบดูนะครับ แต่พอดี ทางพี่เขาบอก ประกอบแล้วใส่ ใหม่นะครับใหม่ไม่ใช่มือสองสั่งมาจาก Lazada ประกอบแล้วเอาใส่แล้วมันมันไม่ดังนะครับมันไม่ดังช่างกบก็ลอง ตรวจเช็คดูแล้วนะครับผม ในเรื่องการออกแบบวงจรในส่วนนี้นะครับ เขาก็ทำมาถูกนะแต่ทำไมมันไม่ดังเมื่อวานก็ ลองทำดูแล้วยังงงๆอยู่ว่าป้อนสัญญาณยังแต่ยังไม่ได้ป้อนสัญญาณ sine wave เข้าไป อาจจะป้อนสัญญาณร้อยเฮิร์ตซ์หรือเป็น sine wave หนึ่ง เค ก็ได้ นะครับผมป้อนเข้าไปพอดีง่วงนอน นะ มาดูกัน ส่วนบอร์ดตัวนี้ก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด รุ่น รุ่นเก่านะครับต้องมี bias ป้อน bias ด้วยนะครับผม ก็คือ เห็นไหมครับมันจะเขียนว่า B bias แล้วก็ ลบ bias นะครับก็ต้องป้อนสิบสองโวลต์หรือสิบสามโวลต์ตรงนี้นะครับเข้าไป นะครับ บวกลบเข้าไปแยก ground เพราะมันแยก ground อยู่แล้วห้ามห้ามเอาบอร์ด bias ground รวมนะครับ นะครับ เพื่อนช่างคนไหนไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยประกอบรุ่นนี้นะครับผมเผื่อได้รุ่นนี้มานะครับอยากจะ ใช้รุ่นที่ bias นอกเรียก bias นอกนะครับผม ส่วน input พวกนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ไอ ไอ ซี ตัวนี้ off amp ก็เป็น พี แอล ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ รายละเอียดยังไงถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างนะครับผมบางทีบอกผิดบอกถูกนะครับ ก็ หาดูตามคลิป ที่เพื่อนช่างลงนะครับเก็บข้อมูลรายละเอียดไปนะครับช่างกบก็บอกเท่าที่รู้นะครับไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผม อันนี้ ที แอล ศูนย์เจ็ดหนึ่ง อันนี้ก็เป็น อ่า สี่ศูนย์สี่เก้า โดยมากที่ใช้นะครับ ที แอล ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ก็โดยมากที่ใช้แล้วก็ ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับที่ใช้ แต่ตัวนี้จะแปลกนะครับ จะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแปลกอะไรมากนะครับแต่ไม่ค่อยมีมีมีคนใช้ อันนี้เป็น Op Amp อ่า แอล เอ็ม สามหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ตัวนี้เป็น อะไรอะ ซี ดี สี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับตัวนี้ ซี ดี สี่ศูนย์สามศูนย์ เบอร์นี้ ที่เป็น ไอ ซี กับเฟสอะ ไอ ซี แยกเฟสนะครับแยกเฟส ระหว่าง low กับ high พวกนี้นะครับ low high ก็คือ มันมันต่างมันมีเจ็ดขาปกติจะมีแปดขานะตัวนี้จะมีแปดขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดขา แปดขาเจ็ดขาได้หมดนะครับ นะครับอันนี้เจ็ด แต่อันนี้เหมือนเดิมสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ วงจรตัวนี้ทำมาไม่ไม่ค่อยเจอนะคะ ไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้อ่า แอล เอ็ม สามหนึ่งหนึ่ง กับ สามศูนย์สามศูนย์ สี่ สี่ศูนย์สามศูนย์เนี่ยนี่เบอร์ของมันสี่ศูนย์สามศูนย์ใช่ปะ ซี ดี สี่ศูนย์สามศูนย์ บี เนี่ย ซี ดี สี่ศูนย์สามศูนย์ บี เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า เป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนหลายจุดนะครับต่อลายวงจรให้ เละมากนะครับเละมาก อีใส่ก่อนดีกว่าเนาะ ว่ามัน คันมันมาไหม อันนี้ก็ใส่ไป ภาคจ่ายไฟแล้วนะครับแล้วก็เอา ไปอัดใส่ก่อน อืม อันนี้ไฟไบอัสนะครับผม <coughs> แล้วก็ กราวก็ต้องแยกนะครับเวลาวัดสัญญาณนะครับ ก็ คือ ออฟแอมตัวนี้นะครับ กราวก็ต้องจับเวลาวัดสัญญาณออฟแอมสัญญาณอ่า คลื่นอ่า พันห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เราก็ต้องวัด จับกราวตรงนี้ไฟเลี้ยง ไฟสูงนะครับ จับกราวตรงนี้ส่วน กราว ไอ ซี สี่ศูนย์สี่เก้า ครับ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จับกราวตรงไบอัสนะครับเวลาวัดสัญญาณพันนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะวัด ตรงนี้ก่อน ป้อนไฟก่อน สองโวลต์ ไฟปกตินะครับช่างกบวัดมาแล้วนะครับจะไม่ได้วัดให้ดูไฟมันก็ ออฟแอมก็ขาสี่ขาสี่กับขาเจ็ดนะครับขาสี่ลบขาเจ็ดบวกนะครับ อ่าตัวนี้หกโวลต์นะครับ เพราะว่าใช้ซีเนอร์ควบคุมนะครับ หกจุดสอง โวลต์ก็คือหกโวลต์ เดี๋ยววัดให้ดูกันนะครับ <coughs> จับ ground ตรงนี้ก็ได้นะครับ ground input แล้วก็ จิ้มเลย ห้าประมาณ ห้าหก โวลต์นี่แหละครับ เพราะว่ามีซีเนอร์ตัวนี้คุมถ้าใส่ซีเนอร์สิบสองโวลต์มันก็จะมาสิบสอง เพราะว่าวงจรมันออกแบบมานี้ก็ใส่หกโวลต์นะครับ ซีเนอร์หกโวลต์จะมาประมาณนี้นะครับ ห้าจุดเจ็ด แล้วก็ขาเจ็ด ขาเจ็ดนี่ ยังไง ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ <coughs> มาวัดพัน ขาหกนะครับ ขาหกออกไหมนี่ไงออกแล้วกันนะครับ วาบวาบแตะก็ดูวาบวาบวาบเลยนะครับ จะเห็นกันไหม มีแสง น่าจะเห็นเนาะ แตะขาหก จิ้มขาหกแล้วก็มือแตะอินพุตนะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ นะครับ เป็นพันห้าสิบเฮิร์ตซ์ ครับ นี่ก็ใช่นะครับ สามตัวนี้ช่างกบเลือกออกมา ไม่รู้ว่าดีหรือเสียนะครับ เพราะว่าทางเพื่อนช่างนะครับส่งมาให้หมดเลย แต่ว่าบอร์ดทำไมไม่ไม่ทำงง น่าจะไม่ชัวร์หรือว่าไม่มี scope อะไรประมาณนี้อยากจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูนะครับ บางทีจะเปลี่ยนมันก็ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าบางทีเกรดอะไรมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ นะครับผม มันไม่ได้แล้วหลงทาง นะครับ บางทีก็ อะไรถูกๆก็ใส่ได้นะครับแต่ว่ามัน มันเจอบางที สิบตัวมีตัวหนึ่งอย่างนี้ก็มีนะครับเจอ เราต้องใช้สโคป โคปวัดนะจะแน่นอนกว่า เปิดไฟเหมือนเดิม โอเค ดูขาแปดอ่ะสัญญาณอะไรเยอะแยะจัง มาจากไหนเนี่ย นี่มีนะครับ ขาแปดยังมีเหมือนเดิมนะครับคัน คลื่น square wave ยังมีนะครับผมคลื่น square wave ยังมีอ่า มาดูขา เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าขาสิบเหมือนเดิมสิบเอ็ดสิบสองก็ไม่มีนะครับไม่มีมาเลยเห็นไหมครับ มีอะไรไม่รู้ขาสิบยิ่งมียิ่งไฟตกอ่ะยิ่งตก เส้นตกเลย น่าจะมีไฟออกจากวงจรโอเค เดี๋ยวมาไล่เช็คดู ไอ ซี ไม่น่าจะเสียแล้วล่ะนะ โอเคมาดูกันว่าอะไรมันมีปัญหานะครับยี่สิบสามนาทีแล้ว มาดูกัน สาเหตุนะครับ จับขึ้นมาไม่ได้นะครับ นี่มี R ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะครับนี่ R ตรงนี้ สี่จุดเจ็ด เค หรือเปล่า สี่สิบเจ็ด หรือ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด เค นะครับตรงนี้นี่ มันขาดนะครับสำหรับบอร์ดบอร์ดเมื่อกี้นี้ นะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดู เป็น R จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับ มันขาดเมื่อกี้นี้ ช่างกบลอยขึ้นมาแล้วนะครับลอยขึ้นมาแล้วซูมให้ดู ลอยขึ้นมาแล้ว เราจะใช้มิเตอร์วัด ถอดออกก่อน ถอดออกมานะ ใช้มิเตอร์วัดดูว่ามัน มาดูสิ เป็นยังไง จับเลย นะครับ มันมันไม่ใช่ขาด อืมนะครับมันได้ สี่สิบห้า เค อะไร นะครับ สี่สิบห้า เค ทำไมมันได้ สี่สิบห้า เค มัน สี่จุดเจ็ด นะครับนี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ สี่จุดเจ็ด นะครับ ไอ้สี่ไม่ใช่สี่สิบเจ็ด มัน สี่สิบเจ็ด เค นี่ นี่ไงครับ ก็ เหลือง ม่วงดำแดง สี่สิบเจ็ด นะไม่ใช่ สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด มาดูบอร์ดนี้ ดูบอร์ดนี้นะครับ ใส่มาผิดหรือเปล่า มาดูบอร์ดนี้จิ้มให้ดูนะ นี่ครับ สี่จุดเจ็ด เห็นไหม สี่จุดเจ็ด เค งงเลยนี่เห็นไหม สี่จุดเจ็ด เค นะครับ เขาออกแบบมาผิดนี่ไงมันเป็น มันเป็นอ่าม่วงไอ้เหลืองม่วงดำน้ำตาลนะครับมันจะได้เป็นสองก็เป็นสี่ไงคือ มันน่าจะใส่มาผิดหรือเปล่าอันนี้ อันนี้สี่สีนะครับสีแม่สี มันจะเป็น สี่จุดเจ็ด นะครับ นะครับผมสีสุดท้ายคือสีแดง สีทองไม่ต้องไปนับมันเป็นค่าคาดเคลื่อนนะครับ ก็คือมันจะจะงงในเรื่องค่าสีแน่เลยนะครับนี่คือสี่จุดเจ็ดสีแดงอ่ะสีแดงอยู่สีที่สาม แต่นี่มันห้าสีนะครับห้าสี ดูดีๆนะครับห้าสีเห็นไหม มันจะมีเหลืองม่วง ดำ ไม่ใช่แดงนะครับเป็นน้ำตาลนะครับก็คือน้ำตาลกับดำมันจะเป็นสองอยู่แล้วบวกกันเป็นสอง ก็คือจุดนะครับ สี่จุดเจ็ด นะครับผม ถ้าเป็นแดงมันจะเป็นถ้าอย่างนี้มันจะเป็นสี่สิบเจ็ด นะครับสี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นสี่ สี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นสีแดงอยู่ท้ายก็คือมันจะเป็นสามอยู่แล้วก็ลองตัดดูสิครับ มันจะเป็นสามอยู่แล้ว ถ้าน้ำตาลมันจะรวมกับศูนย์เป็นสอง ถ้าแดงกับดำมันจะรวมกันเป็นเป็นสามนะครับก็เป็น สี่สิบเจ็ด เค อาร์ สิบ ไอ ซี สองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ง่ายๆมาแล้วเห็นไหมครับมาแล้ว ขาสิบนะครับขาสิบเอ็ดขาสิบสอง ง่ายๆมาแล้วครับแตะเข้ามาเลย นะครับผมนี่แหละ เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดไม่รู้ค่าในในส่วนของ R หรือว่าไดโอดพวกนี้วัดไม่คล่องก็อย่าไปทำนะครับมันหลงทางนะครับผมมันหลงทางโอเค ถือว่าตัวนี้ใส่ ไอ ซี อ่า สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้เลยนะครับ ไอ ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอ ซี สองหนึ่งหนึ่งนะครับผมอ่ะเรามาวัด อ่าสัญญาณ square wave จะออกแค่ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งของ ไอ ซี สองหนึ่งหนึ่งก็คือฝั่ง low นะครับอ่าขาหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ขาหนึ่งฝั่งนี้แตะปุ๊บแล้วนะครับ ออกแล้วครับ ส่วนขาเจ็ดเป็นเกรด high นะครับ จะไม่ออกนะครับ มันจะมีไฟร่วมด้วยนะจะไม่ออกนี่จะออกแค่ gate แค่ฝั่ง low นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์เป็น square wave นะครับ ก็คือขาหนึ่งก็คือใช้ได้แล้ว ให้ดูเลยครับเรียบร้อยนะครับผม test แบบเสียวๆหน่อยนะครับอ่าสัญญาณพึบพับพึบพับอยู่นะครับผม จับแบบเสียวๆเลย โอเคครับใช้ได้แล้วนะครับผมดูพันนะครับ ดิ้นใหญ่เลยนะครับผม ซิงค์ยังไม่ได้ใส่นะครับ โอเคถ้าอย่างนี้จับดูนะครับ อือหือ ไม่มีความรู้สึกเลย โอเคถือว่าผ่านนะครับถ้าไม่ใส่ซิงค์จับอย่างนี้ ถือว่าผ่านนะครับไม่ร้อนโอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างกบนะครับสวัสดีครับผม